กราบสวัสดีแฟนๆบลีชทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันหลังดูอนิเมะบลีชสงครามเลือดพันปีในตอนที่ สิบเก้า จบนะครับหลังดูจบเราก็จะมาพูดคุยกันในทุกๆสัปดาห์เลยนะครับเราจะมาคุยกันว่าในตอนนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างเนาะมีการเพิ่มฉากหรือเปลี่ยนแปลงฉากมากน้อยขนาดไหนนะครับก่อนจะไปเริ่มรับชมกันนะครับอันนี้ผมขอแจ้งเตือนสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูตัวตอนที่ สิบเก้า นี้ผมขอแนะนำให้ไปดูตอนที่ สิบเก้า ก่อนนะครับเพราะว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะมีการเปิดเผยเนื้อหาของตอนที่ สิบเก้า นะถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ไปดูมาคุณจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับเพราะว่า ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาคุยในส่วนของตอนที่ สิบเก้า ทั้งนั้นเลยนะจะมีการเปิดเผยเนื้อหาของตอนที่ สิบเก้า ด้วยนะครับเดี๋ยวคุณจะโดนสปอยไปด้วยนะเพราะฉะนั้นแนะนำไปดูตอนที่ สิบเก้า ก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปพูดคุยนี้กันนะเราจะได้คุยกันรู้เรื่องนะครับ ในส่วนของเนื้อหาตัวอนิเมะตอนที่ สิบเก้า นี้นะครับเขาได้ดัดแปลงจากมังงะเนี่ยเป็นจำนวน ห้า ตอนด้วยกันนะครับเขาจะดัดแปลงจากตอนที่ ห้าร้อยหกสิบหก จนถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับก็ ห้า ตอนเป็นอนิเมะตอนที่ สิบเก้า นะครับพอดูจำนวนตอนที่ดัดแปลงดีๆเนี่ยลองสังเกตดีๆนะเพราะว่าเขาข้ามตอนที่ ห้าร้อยหกสิบห้า ไปนะครับไอตอน ห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยที่ถูกข้ามผมว่าน่าจะใส่ในตอนต่อไปนะครับตอนนี้เขาเลยข้ามตอน ห้าร้อยหกสิบห้า นะเหมือน part ที่แล้วครับ part ที่แล้วเขาก็มีข้ามบางตอนหยิบบางฉากไปแปรเปลี่ยนเป็นอีกตอนหนึ่งก็มีนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเขาจะโดดจากตอน ห้าร้อยหกสิบห้า เป็นตอนที่ ห้าร้อยหกสิบหก จนถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบ แทนนะครับก็ทั้งหมด ห้า ตอนเป็นตอนที่ สิบเก้า นะครับ อ่ะเริ่มจากประเด็นแรกเลยนะครับหัวข้อแรกที่เราจะมาพูดคุยกันก็อิจิโกะนะครับเปิดเรื่องมาถึงเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าอิจิโกะเตรียมพร้อมที่กำลังจะลงไป ข้างล่างแล้วนะลงจากวังราชันนะครับซึ่งจริงๆฉากนี้เนี่ยตามที่เคยบอกไปมันต้องเกิดก่อนหน้านี้นะครับมันต้องเกิดตั้งแต่หลังโคมามูระจัดการแบมบีเสร็จนะครับแต่ว่าทางอนิเมะเนี่ย ได้ปรับเปลี่ยนเอามาใส่เป็นช่วงนี้แทนนะครับก็เข้าใจได้เนาะเพราะว่า แต่ละตอนของอนิเมะเนี่ยมันมีเวลา จำกัดนะครับเราจะได้เห็นว่าแต่ละตอนมันมีการตัดฉากไปด้วยเนาะเขาก็ไม่รู้ว่าจะไปยัดตรงไหนนะก็เลยมายัดใส่ตอนนี้นะครับก็รอดูนะครับรอดูว่าอิจิโกะจะไปถึงตอนไหนกันนะครับก็ตอนนี้กำลังลงไปอยู่เนาะเออเพิ่งเริ่มลงนะครับกว่าจะถึงก็อีกสักพักหนึ่งเลยนะครับ ต่อจากฉากอิจิโกะนะครับอันนี้ก็จะเป็นต่อจากตอนที่แล้วเลยเนาะเพราะว่าตอนที่แล้วเนี่ยมันจะจบช่วงที่ ฮัตวานคุยกับอิชิดะนะครับอันนั้นเนี่ยตามที่บอกว่าตัวอนิเมะแปรเปลี่ยนนะครับซึ่ง ครั้งนี้ก็มีการแปรเปลี่ยนเหมือนกันนะครับอิชิดะกับฮัตวานคุยกันและฮัตวานเนี่ยก็พาอิชิดะไปที่ลานประหารนะครับไอฉากนี้เนี่ยถ้าตามตัวหนังสือการ์ตูนนะครับมันต้องเกิดก่อนหน้านี้สักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ฮัตวานที่มาที่มาประหารเจ้าจางตูงกับบีจีนายเนี่ยจริงๆคนที่อยู่ข้างเขาต้องเป็นจูฮาบัตไม่ใช่อิชิดะแล้วก็ฉากการประหารนี้ครั้งแรกผมบอกตรงๆว่าผมไม่ชอบตอนที่ฮัตวานมันฟันใส่จางตูงเนี่ยจางตูงมันต้องมีพูดคุยก่อนตัวเขาเนี่ยยอมตายได้นะแต่ว่าต้องถูกจูฮาบัตฆ่าเท่านั้นต้องถูกประหารโดยฝีมือของฝ่าบาทเท่านั้นนะครับเขาจะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนฆ่าแต่ตัวอนิเมะแปรเปลี่ยนเลยครับเพราะว่าไม่มีจูฮาบัตอยู่ข้างๆนะฟันไม่เข้าเหมือนเดิมติดเหล็กเหมือนเดิมแต่ว่าฮัตวานก็ได้แสดงพลังของตัวเองนะครับเป็นลูกตาช่างอยู่ข้างหลังเนาะซึ่งจางตงเห็นมันก็ตกใจนะครับแล้วก็หัวขาดเลยอันนี้ ตอนแรกเนี่ยตอนที่ผมดูแรกๆผมก็บ่นในใจนะแบบเฮ้ยมันแปรเปลี่ยนดูแบบ ดูธรรมดามากฉากประหารแต่จังหวะที่มันตัดหัวหลุดเนี่ยโอ้โห โหดมากฉากนี้ผมต้องบอกเลยว่าเป็นฉากที่แบบกล้าทำมากนะครับเพราะว่ามันเป็นคนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเวลาปีศาจตัวขาดหัวขาดมันไม่ค่อยเท่าไหร่แต่นี้คือมนุษย์นะครับหัวขาด หัวขาดไม่พอเนี่ยเราจะได้เห็นเลยว่าแบบ ฉากที่แบบจางตูมันไม่มีหัวแล้วอะเห็นแค่คอที่แบบ ไม่มีหัวแล้วแล้วเลือดพุ่งอะพุ่งกระฉูดกระฉูดอยู่อย่างนั้นอะ ฉากนี้โคตรโหดเลยนะครับผมไม่คิดเลยว่ามันจะไปอยู่ในบลีชนะ <laughs> การ์ตูนทั่วไปเนี่ยที่เป็นการ์ตูนแนวนี้นะแนวต่อสู้โชเนนปกติพวกนี้เนี่ยจะไม่เจอฉากที่มันโหดขนาดนี้นะขนาดตัวหนังสือการ์ตูนยังไม่โหดเท่ากับในอนิเมะตอนนี้เลยนะครับอนิเมะตอนนี้ฉากนี้โหดมากนะครับคือแบบคอมันขาดอ่ะแล้วเลือดมันพุ่ง พุ่งรัวๆเลยแบบพุ่งจุดๆๆเลยเออไอ้บีจีนายที่เห็นข้างๆนี้ก็แบบสยองเลยนะครับเรียบร้อยประหารทั้งคู่นะครับตัดหัวทั้งคู่อันนี้เป็นฉากที่ แปรเปลี่ยนนะครับก็โอเคผมรู้สึกว่าทำมาได้ดูดีนะตอนแรกเนี่ยผมก็มีบ่นๆแหละแต่พอจังหวะที่มันตัดหัวแล้วรู้สึกแบบโอ้โหโหดมากนะครับก็เข้าใจเลยว่าอืมทำมาได้ โอเคเลยนะครับเพิ่มความสยดสยองความโหดเข้าไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ฮัชวานเนี่ยก็ได้พูดคุยกับอิชิดะเนาะในเรื่องของพลังจูฮาบัตนะครับแต่ว่าเขาคุยไม่หมดแล้วเขาก็เซ็นเซอร์คำพูดนะน่าจะไปใส่อีกทีคือ ตอนหน้านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นตอนของลูเคียกับเอสนอสสู้กันเนาะเพราะถ้าเกิดยัด ฉากที่ฮัตวานอธิบายพลังของจูฮาบัตไปด้วยเนี่ย เกรงว่ามันจะมีเวลาไม่พอนะครับก็ต้องไปใส่ตอนอื่นแทนนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นบทของ ลูเคียสู้กับเอสนอตทั้งตอนเลยนะครับลูเคียนะครับได้ตามหาเหล่ายมทูตคนอื่นๆนะครับแต่ว่าตัวเธอเนี่ยสัมผัสแรงกดดันวิญญาณไม่ได้เลยนะไม่สามารถรับรู้ได้ว่าแต่ละคนอยู่ตรงไหนนะครับตัวของลูเคียก็เลยคิดที่จะ รอเลนจินะครับรอเลนจิมาสมทบแล้วก็ไป บุกด้วยกันนะครับแต่จังหวะนั้นเนี่ยตัวเอสนอตเองก็ได้ตามหาเบียวคุยะเช่นกันนะครับจนมาเจอกับลูเคียนะครับแล้วเอสนอตก็ได้ถามลูเคียว่าคุจิกิเบียวคุยะอยู่ที่ไหนนะตัวเขาเนี่ยสูญเสีย เซมบงซากุระไปนะเพราะว่าบังไคถูกคืนนะครับถูกดูดกลับคืนไปนะตัวเขาก็เลยออกตามหาเบียวคุยะนะครับ ซึ่งลูเคียก็ไม่ตอบคำถามนะว่าเบียวคุยะอยู่ไหนนะครับจังหวะนั้นเอสนอตก็เลยถามลูเคียอีกคำถามหนึ่งว่าถ้าตัวเขาเนี่ยฆ่าลูเคียแล้วเบียวคุยะจะโผล่หัวมาหรือเปล่านะลูเคียก็เลยตอบไปก็คงใช่นะโอ้โหก็เลยได้เกิดการต่อสู้กันนะครับ ก่อนต่อสู้กันเนี่ยอันนี้ผมขอ พูดเรื่องตัวเองสักเล็กน้อยนะครับเมื่อก่อนก่อนที่ผมจะดูตัวอนิเมะนะ ผมอ่านหนังสือการ์ตูนผมอ่านมาหลายรอบมากเลยไอเอสนอสู้เนี่ย ในหัวผมจินตนาการว่าเสียงของเขาเป็นผู้หญิงตลอด <laughs> เมื่อก่อนเนี่ยผมคิดว่าไอเอสนอตเนี่ยมันคือผู้หญิงเว้ยผู้หญิงแนวแบบซาดิสซาดิสอ่ะเออผมไม่รู้ว่ามันเป็นผู้ชายอ่ะผมนึกว่ามันเป็นผู้หญิงตลอดเลยจนกระทั่งตัวอนิเมะมันเผยมาแล้วแบบ แรกๆคนคนดูก็คุยกับผมนะว่าพี่มันเป็นตัวผู้ชายไม่ใช่เหรอผมบอกเฮ้ยผู้หญิงดิผู้ชายยังไงวะ จนกระทั่งแบบ ได้ยินเสียงอะรู้สึกแบบสะดุ้งเลยแบบเฮ้ยดูผู้ชายเหรอวะ เอออันนี้ต้องบอกก่อนผมมองว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยไม่ใช่ว่าผมชอบสไตล์นี้หรืออะไรนะผมแค่มีความรู้สึกว่าอ๋อมันเหมือนผู้หญิงนะเออผมแค่คิดว่ามันเป็นตัวผู้หญิงแล้วในหัวผมเนี่ยเสียงเวลาผมอ่านหนังสือการ์ตูนอ่านมังงะเนี่ยมันเป็นเสียงผู้หญิงตลอดเลยจนกระทั่งเจอแบบเปิดเผยมาเสียงแมนกว่าผมอีก <laughs> และลูเคียก็ได้ทำการต่อสู้นะเปิดฉากการต่อสู้กับเอสนอตนะครับไอฉากนี้มีแปรเปลี่ยนจากมังงะนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดตามมังงะเนี่ยมันจะมีฉากที่แบบ ลูเคียกระโดดหลบพลังของเอสนอตไปมานะครับแต่ว่าตัวอนิเมะเนี่ยไม่ได้ทำฉากที่แบบโดดหลบไปมานะให้อยู่กับที่คอยหลบแล้วก็คอยกันเฉยๆนะครับซึ่งฉากนี้ตัดออกไปไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าตัวมังงะมันนิดเดียวเองแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันไม่ได้มีอะไรเลยก็แค่โดดไปมานะครับก็ตัดทิ้งไปได้เพื่อให้เนื้อเรื่องมันกระชับขึ้นนะครับ ซึ่งเอสนอตเนี่ยได้ยิงหนามใส่ลูเคียนะจนลูเคียหลบไม่พ้นนะครับต้องใช้โซเดโนะชิรายุกิในการแช่แข็งหนามนั้นนะครับแต่ว่า ไอ้หนามนั้นเนี่ยต่อให้แช่แข็งแล้วมันยังเหลือของเหลวอยู่นะแล้วของเหลวเนี่ยสามารถแทรกซึมผ่านชั้นน้ำแข็งของลูเคียมาได้นะแล้วก็ทะลุเข้าผิวหนังของลูเคียไปเลยนะครับแล้วเอสนอตก็ได้อธิบายพลังของตัวเองนะครับคือคือความกลัวนะใครก็ตามที่เจอหนามของเขาจะเกิดความกลัวนะครับทำให้ ร่างกายขยับไม่ได้นะการโจมตีทุกอย่างก็จะช้าลงนะเพราะว่าเกิดความกลัวอยู่ข้างในจะทำอะไรก็คอยหวาดระแวงไปทุกสิ่งนะครับแต่ว่าลูเคียเนี่ยก็ได้ตอบกับเอสนอตไปนะครับว่าความกลัวของเขาเนี่ยใช้ไม่ได้ผลนะครับเอสนอตก็เลยงงนะว่าแบบเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้นะทุกคนเนี่ย สิ่งมีชีวิตทุกอย่างย่อมมีความกลัวนะครับต่อให้เป็นยมทูตก็ตามต้องมีความกลัวอยู่แล้วนะแต่ว่าลูเคียก็บอกว่าใช่ตัวเขาในตอนนี้เนี่ยไร้ชีวิตนะครับเอสนอตนี่งงกว่าเดิมเลยนะครับอย่าว่าแต่เอสนอตงงเลยตอนผมดูแรกๆผมก็งงเหมือนกัน <laughs> พลังของโซเดโนเชียยุกิเนี่ยมันเป็นสายหิมะนะเป็นพวกน้ำแข็งนะอยู่ดีไร้ชีวิตอันนี้คือผมงงเลยนะครับจนกระทั่งลูเคียได้อธิบายความสามารถของตัวเองนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยโซเดโนเชียยุกิที่แท้จริงไม่ใช่ดาบฟันวิญญาณที่ปล่อยไอเย็นนะครับ แต่แท้จริงแล้วโซเดโนเชียยุกิเนี่ยคือดาบฟันวิญญาณที่จะทำให้อุณหภูมิร่างกายของผู้ถือครองนะครับต่ำกว่าจุดเยือกแข็งทุกสิ่งที่ถูกแตะจะกลายเป็นน้ำแข็งจะสังเกตได้ว่าพื้นที่เธอเหยียบอยู่ยังเป็นน้ำแข็งเลยนะครับ ดาบเนี่ยตัวดาบเนี่ยเป็นเพียงแค่แขนขาที่ใช้ขยายขอบเขตในการโจมตีก็เพียงแค่เท่านั้นเองนะครับพลังความกลัวของเอสนอตเนี่ยเลยแทรกซึมเข้าไปหาลูเคียไม่ได้นะมันติดแค่ชั้นผิวหนังผิวนอกเท่านั้นที่เยือกแข็งเอาไว้อยู่นะครับทำให้ความกลัวไม่สามารถส่งผลได้นะครับ จังหวะนั้นเนี่ยเอสนอตก็ตกใจนะครับเออแล้วลูเคียก็ได้ใช้ก้าวพริบตาหายไปเอสนอตจับความเร็วลูเคียไม่อยู่นะจะสังเกตได้ว่าเอสนอตนี่คือโดนฟันนะครับแผลที่โดนฟันเนี่ยไม่มีเลือดด้วยนะครับเพราะว่าถูกแช่แข็งหมดเลยนะตัวเขาคือแหว่งไปนิดนึงเลยนะเอสนอตเลยตกใจนะครับแล้วก็เข้ามาปะทะกับลูเคียแต่ว่าสู้ไม่ได้นะผลสุดท้ายเจอการโจมตีทีเดียวนะครับแช่แข็งทั้งตัวเลยนะครับ หลังจากที่ลูเคียแช่แข็งเอสนอตเสร็จเนี่ยเราจะได้เห็นว่าลูเคียนะครับจะใช้เวลาในการค่อยๆคลายพลังนะตัวเธอได้อธิบายว่าถ้าเกิดตัวเธอไม่ใช้เวลาในการค่อยๆคลายพลังเนี่ยระบบร่างกายจะพังทลายทันทีนะก็จากติดลบหลายร้อยองศาอยู่ดีจะให้แบบเป็นอุณหภูมิร่างกายปกติมันก็ทำไม่ได้นะก็เป็นพลังที่ค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับถ้าเกิดฝึกมาไม่พอเนี่ยจะได้รับบาดเจ็บด้วยเนาะเราจะได้เห็นเลยว่านิ้วของลูเคียเนี่ยมีรอยแผลนะจากการคลายพลังที่ไม่สมบูรณ์นะเพราะลูเคียก็ได้บอกเองเลยว่าตัวเธอเนี่ยยังฝึกมาไม่เพียงพอนะครับและในจังหวะนั้นนะครับเจ้าเอสนอตที่โดนแช่แข็งอยู่เนี่ยก็ได้ใช้แรงฮึดนะเขาบอกว่าความกลัวของเขาเนี่ยมีเพียงแค่อย่างเดียวก็เท่านั้นก็คือการที่ถูกฝ่าบาทตำหนินะก็กลัวการที่ถูกจัวบัตตำหนินะครับตัวเขาก็เลยได้ใช้แรงฮึดเนี่ยทลายน้ำแข็งออกมานะครับแล้วก็ได้ใช้ควิมซี่ฟอสแตนดิสของเขานะครับกลายเป็นร่างที่แท้จริงของเขาเนาะก็คือ คาถาฟอรัสนะครับร่างนี้ต้องบอกเลยโคตรสยองนะครับพอลูเคียเห็นว่าเจ้าเอสนอตเนี่ยหลุดมาจากการแช่แข็งแล้วเนี่ยลูเคียก็ได้ทำการเข้าต่อสู้อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าการโจมตีของลูเคียเนี่ยทำยังไงก็ไม่ถึงตัวเอสนอตนะครับแล้วตัวเอสนอตก็ได้บอกลูเคียว่าการโจมตีของเธอไม่ถึงเป็นเพราะว่าขาของเธอเนี่ยมันไม่ฟังคำสั่งนะเกิดจากความกลัวนะครับลูเคียก็เลยงงว่าเฮ้ยตัวเขายังไม่ได้โดนการโจมตีเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งตัวเขาเนี่ยมีความสามารถในการหยุดโมเลกุลร่างกายตัวเองแล้วความกลัวไม่น่าจะเข้าสู่ร่างกายเขาได้นะแต่ว่าเจ้าเอสนอตก็ได้อธิบายเพิ่มเติมนะครับว่า คาถาฟอรัสของเขาเนี่ย จะส่งความกลัวเนี่ยแทรกซึมผ่านทางประสาทการมองเห็นนะครับก็พูดง่ายๆลูเคียเนี่ยมองเอสนอตอยู่เจอพลังความกลัวเข้าไปเลยนะครับลูเคียเนี่ยก็ปิดตาเนาะทำการปิดตามองไม่เห็นแต่ว่าเอสนอตก็ได้อธิบายนะว่ายิ่งปิดตาเนี่ยก็ยิ่งเห็นในสิ่งที่น่ากลัวขึ้นไปอีกนะครับยิ่งพยายามปฏิเสธมันเท่าไหร่เราก็จะยิ่งเห็นแต่สิ่งที่มันมีแต่ความกลัวเข้าไปนะครับเอสนอตนะครับได้บอกกับลูเคียว่าความทรงจำดีๆเนี่ยจะตาตึงอยู่ในใจแต่ว่าความทรงจำอันเลวร้ายเนี่ยจะฝังรากลึกอยู่นานยิ่งกว่าความทรงจำดีๆซะอีกนะครับอันนี้ก็จริงนะเออปกติคนเราเนี่ยเวลาเจอความทรงจำดีๆก็จะเก็บไว้ในใจเนาะแต่ถ้าเกิดเจอความทรงจำที่มันไม่ดีสักเท่าไหร่อะไรที่มันแย่ๆกับตัวเรามันก็จะจดจำได้นานมากๆเลยนะอันนี้ก็เอออธิบายความสามารถมาได้ดีนะครับแล้วเราจะได้เห็นฉากที่มันค่อนข้างที่จะน่ากลัวระดับหนึ่งเลยนะเออตอนนี้คือค่อนข้างที่จะสยองระดับหนึ่งเลยนะครับเราจะได้เห็นแบบภาพความน่ากลัวที่เธอได้เห็นแล้วกันนะจะได้เห็นว่าแบบเบลคุยะอิจิโกะ อินุเอะรวมถึงตัวเธอเนี่ยแบบ กลายเป็นศพนะครับมีมาลงแมลงตอมคือแบบโอ้โห ค่อนข้างจะน่ากลัวระดับหนึ่งนะครับ จนสุดท้ายนะครับลูเคียเนี่ยเหมือนจะไม่สามารถสู้ต่อได้แล้วนะครับตัวเธอเนี่ยเหมือนแพ้เกินครึ่งตัวแล้วครับเพราะว่าร่างกายไม่รับฟังคำสั่งแล้วนะหลับตาก็เจอแต่สิ่งที่น่ากลัวนะสิ่งที่ไม่อยากเห็นเห็นแต่ความทรงจำภาพอันเลวร้ายนะครับสิ่งต่างๆที่เธอกลัวเนี่ยคือประเคนมาให้เธอหมดเลยนะร่างกายไม่สามารถทำอะไรได้ต่อไปแล้วนะ แต่ว่านะแสงสว่างก็ได้โผล่มานะครับสามีของเธอนะครับเอ้ย พี่ชายนะเอออันนี้พี่ชายไม่ใช่สามี <laughs> นะพี่ชายของเธอก็ได้โผล่มาช่วยนะอย่างคุจิกิเบลคุยะนะครับได้ใช้เซมบงซากุระในการทำลายโดมที่ เอสนอสร้างเอาไว้นะครับก็เป็นการโผล่มาที่โคตรเท่เลยนะเหมือน มาช่วยภรรยายังไงก็ไม่รู้นะครับ พอเอสนอตเห็นแบบนั้นนะครับเขาก็ยิ้มเลยนะเขารอเบลคุยะมาอยู่นานแล้วนะเขาก็ได้ใช้พลังของเขาเนี่ยในการโจมตีเบลคุยะต่อนะแต่ว่าการโจมตีของเอสนอตทำอะไรเบลคุยะไม่ได้นะเพราะเขาใช้เซมบงซากุระห่อหุ้มพื้นที่นี้เอาไว้นะครับ และเอสนอตนะครับก็ได้บอกกับเบลคุยะนะครับว่าตัวเขาเนี่ยอยากได้บังไคของเบลคุยะเหลือเกินนะเพราะว่าไอ้บังไคเซมบงซากุระเนี่ยมันสะดวกสบายเหลือเกินนะตัวเขาอยากได้มากๆนะครับ พอเบลคุยะได้ยินแบบนั้นเนี่ยตัวเบลคุยะก็ได้ตอบกับเอสนอตไปนะว่า ครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าเอสนอตเคยได้ใช้บังไคของเขาเนี่ยก็น่าจะรู้นะว่าอันนี้เนี่ยไม่ใช่บังไคเป็นเพียงแค่เซมบงซากุระธรรมดาธรรมดาเป็นเพียงแค่ปลดปล่อยขั้นต้นเท่านั้นนะครับพอเอสนอตได้ยินแบบนั้นนี่ก็ตกใจเลยนะครับเพราะว่าพลังของเบียคุยะเนี่ยก้าวกระโดดมากนะครับใช้เพียงแค่ชิไคก็ทำลายพลังของเอสนอตที่ ปลดปล่อยเป็นร่างสุดท้ายของเขาแล้วนะก็แค่ชิไคเท่านั้นนะก็สามารถจัดการเอสนอตได้นะครับพอเอสนอตได้ยินแบบนั้นนะครับเขาก็โมโหนะครับเขาก็ได้แบบ ทำการใช้พลังสูงสุดนะไม่กะจะฆ่าเบียคุยะให้ตายทันทีแต่จะใช้ความกลัวเนี่ยทำลายเบียคุยะไปเรื่อยๆให้เบียคุยะบ้าไปเลยนะคือกะแบบ ทำลายจิตใจเบียคุยะไปเรื่อยๆนะโดยการใช้พลังสุดท้ายของเขานะครับซึ่งร่างกายของเอสนอตนะครับหลังจากที่ใช้พลังขั้นสูงสุดเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าโคตรน่าเกลียดเลยนะซึ่งเป็นพลังที่แบบดูน่าเกลียดน่ากลัวมากนะครับดูอัปลักษณ์มากเลยเนาะก็มันบ่งบอกถึงพลังของเขานั่นแหละครับคือความน่ากลัวนะเราเห็นแล้วรู้สึกแบบสยดสยองเลยนะแต่ว่าจังหวะนั้นนะครับเบียคุยะนะครับเขาก็ได้พูดกับภรรยาของเขานะเอ้ยไม่ใช่น้องสาวสิ <laughs> นะเบียคุยะนะครับเขาก็ได้พูดคุยกับลูเคียนะครับที่เป็นน้องสาวของเขานะครับว่า ตอนช่วงที่เขาเนี่ยลงมาจากวังราชันเนี่ยเขาได้สัมผัสถึงพลังกดวิญญาณของลูเคียนะแล้วเขาก็ได้บอกลูเคียว่าเข้มแข็งขึ้นนะลูเคียพอลูเคียได้ยินอย่างนั้นนะครับก็น้ำตาซึมเลยนะครับจากความกลัวที่ลูเคียได้รับนะครับแปรเปลี่ยนเป็นความกล้าทันทีเลยนะครับลูเคียกลับมาพร้อมสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับได้ความกล้าจาก พี่ชายที่แสนดีของเขานะครับได้ความกล้ามาจากเบลคุยะนะครับก็ทำให้ลูเคียสามารถสู้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับและเบียคุยะนะครับก็ได้ถามลูเคียต่อว่าตอนนี้ลูเคียยังกลัวอยู่หรือเปล่านะลูเคียก็เลยได้ตอบกลับไปว่าไม่เลยตอนนี้ลูเคียเนี่ยไร้ซึ่งความกลัวนะครับไม่มีความกลัวใดๆทั้งสิ้นเลยในตอนนี้เนาะเพราะว่าตัวเธอเนี่ยได้ความกล้ามาจากคุจิกิเบียคุยะเรียบร้อยแล้วนะครับ และลูเคียก็จะได้ปลดปล่อยบังไคนะเป็นฉากที่ผมรอคอยมานานมากนะครับบังไคที่สวยที่สุดในเรื่องนะครับกับฮักกาโนะโทกาเมะนะครับ บังไคของลูเคียนะครับเราจะได้เห็นเลยว่าโอ้โห โคตรสวยนะครับเป็นบังไคที่สวยมากๆตัวดงตัวดาบเอฟเฟกต์ต่างๆเป็นฉากที่ ผมรอคอยนะต้องบอกก่อนว่าหนึ่งคือมันคือฉากที่ผมรอคอยแล้วก็ทำออกมาได้ดูดีเกินที่ผมคาดหมายนะครับทั้งตัวดาบทั้งบรรยากาศหรือว่าตัวชุดลูเคียต่างๆทำมาสวยมากๆนะครับเป็นแบบ ลอยน้ำแข็งเลยนะเออคือแบบมันใสกลิ้งเลยนะครับสวยมากๆนะขนตรงขนตาสีอะไรเนี่ยโอ้โหทำมาสวยโคตรนะครับอันนี้ อวยกันไปหรือเปล่า <laughs> นะเพื่อนๆคนไหนที่มองว่าสวยเหมือนกันก็บอกได้นะคือแบบมันสวยจริงๆอ่ะทุกคนมันเป็นน้ำแข็งหมดเลยอ่ะทั้งผมทั้งหน้าทั้งดวงตาทุกอย่างคือแบบ มันงดงามมากๆนะครับก็ตามในเนื้อเรื่องนะดาบของลูเคียขึ้นชื่อว่างดงามที่สุดในโซโซไซตี้นะครับบังไคของเธอก็งดงามเช่นกัน นะครับ ก็ทีเดียวนะครับเอสนอตลงไปคุยกับลากมะม่วงเลยนะโดนแช่แข็งแตกสลายตายไปนะครับแต่ว่าเราจะได้เห็นว่าบังไคของลูเคียเนี่ยอันตรายมากๆลูเคียยังไม่สามารถควบคุมได้เต็มที่นะครับเราจะเห็นได้ว่าหลังจากที่ลูเคียใช้บังไคไปเนี่ยมือของเธอนะครับ กำลังจะแตกออกนะครับแต่ว่าสามีเอ้ยพี่ชายสามีอีกแล้ว <laughs> พี่ชายของเธอเนี่ยก็ได้มาคุมมือเธอไว้นะครับแล้วก็บอกลูเคียว่าให้ค่อยๆคลายบังไคออกนะครับบังไคของลูเคียเนี่ยเป็นบังไคที่งดงามมากๆเป็นบังไคที่ทรงพลังมากๆแต่ว่าก็ยากที่จะควบคุมโดยสมบูรณ์ถ้าเกิดพลาดเพียงนิดเดียวเนี่ยอาจจะถึงตายได้ทันทีเนาะเป็นบังไคที่อันตรายมากๆระดับหนึ่งเลยนะครับและเบียวคุยะเนี่ยก็ได้บอกกับลูเคียต่อว่าดาบที่ต้องแลกด้วยชีวิตเนี่ยมันไม่อาจจะปกป้องสิ่งใดได้เลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เบียวคุยะได้บอกกับลูเคียเนาะก็บังไคของลูเคียเนี่ยตามชิไคเลยนะขนาดชิไคของลูเคียเนี่ยลูเคียยังไม่สามารถควบคุมได้โดยสมบูรณ์เราจะสังเกตได้ว่าหลังจากลูเคียใช้พลังเนี่ยจะเกิดแผลเนาะทั้งชิไคทั้งบังไคเลยเนาะถ้าเกิดรีบร้อนใช้บังไคไปเนี่ยอาจจะผลเสียต่ออันตรายถึงชีวิตลูเคียได้นะครับเบียวคุยะก็เลยได้เตือนเอาไว้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเบียวคุยะก็ได้ชวนลูเคียไปปกป้องโซโซไซตี้ด้วยกันซึ่งฉากนี้ทำมาดีเลยนะครั้งนี้เนี่ยเหมือนกับเบียวคุยะนะครับได้ยอมรับลูเคียแบบเต็มตัวแล้วนะได้เชิญลูเคียนะครับให้ไปปกป้องโซโซไซตี้ด้วยกันเลยนะครับซึ่งลูเคียก็ตอบตกลงทันทีนะครับ หลังจากนี้นะครับต่อจากฉากเบียวคุยะลูเคียแล้วเนาะก็จะเป็นฉากของรองหัวหน้าทั้งสองคนนะครับกับอิซาเนะแล้วก็ยาจิรุนะครับได้มาร่วมมือกันนะครับอิซาเนะเนี่ยกำลังรักษาหัวหน้าหน่วยสองคนที่แล้วอยู่ก็คือโรสกับเคนเซที่เดี้ยงไปก่อนหน้านั้นนะครับและยาจิรุเนี่ยเหมือนลูกมือคอยช่วยนะไปหาของมาช่วยนะครับแต่ว่าบังเอิญนะครับเจอศัตรูนะเราได้เจอศัตรูคนใหม่เข้ามาจู่โจมนะครับอันนี้ ก็ต้องรอติดตามต่อในตอนต่อไปว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับในตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ในฉากนี้แน่นอนผมประทับใจฉากลูเคียสุดนะสำหรับการใช้บังไคเป็นฉากที่ผมรู้สึกว่าบังไคดูสวยมากๆนะครับ มันให้ feel แตกต่างจากตอนอื่นๆของโคมามุระของเรนจิบางคงบังไคไอ้พวกนั้นมันได้เท่นะครับมันได้เท่มันได้ความ ดูมันมีความเท่เข้ามาซะส่วนใหญ่แต่ของลูเคียเนี่ยผมใช้คำว่ามันงดงามมากกว่าความเท่นะครับความทรงความสวยผมรู้สึกว่ามันมาสวยงามมากนะแล้วก็ฉากรู้สึกอลังการระดับหนึ่งเลยนะเป็นหิมะฟืบเลยนะทุกอย่างแข็งหมดเลยนะครับแล้วก็พลังของเธอเนี่ยสวยมากๆงดงามมากๆนะครับ เป็น ฉากการโชว์พลังที่ผมชอบที่สุดแล้วกันใน ใน part สองนะเอานับแค่การโชว์พลังนะโชว์พลังใหม่ๆชิไคบังไคอะไรพวกนี้ผมชอบของลูเคียมากๆเลยนะครับดูสวยงามมากๆนะอาจจะมีความอวยหน่อยนึงด้วยเนาะแล้วก็ไอฉากเบคุยะกับลูเคียเนี่ยผมพูดตรงๆเลยตอนผมเห็นแรกๆเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่าทำไม พวกนายสองคนไม่แต่งงานกันวะ <laughs> นะมันไม่เหมือน feel พี่น้องเลยอ่ะมันรู้สึกแบบอันนี้มันคู่สามีภรรยาแต่งงานใหม่ปะวะ <laughs> เนาะเอออันนี้แซวเล่นๆนะทุกคนเออแซวเล่นๆนะครับอืมก็น้องบุญธรรมแล้วก็พี่นะเออพี่ชายแสนดีของเขานะอ่ะรอติดตามกันตอนต่อไปนะเพื่อนๆชอบฉากไหนบ้างในตอนนี้ก็พูดคุยกันได้นะครับอ่ะแล้วก็ลืมไปเลยอีกฉากหนึ่งที่ผมชอบก็คือไอฉากที่มันตัดหัวนั่นแหละนะผมรู้สึกว่าทำมาเกินความคาดคิดได้มากๆเลยนะจากบทนั้นเนี่ยผมที่ผมกำลังจะแบบเตรียมง้างปากว่าแล้วเนี่ยไปเจอมันตัดหัวที่แบบโอ้โห ฉากนี้สร้าง Impact มากคือแบบ สุดยอดอะผมไม่คิดว่าเขาจะกล้าทำในอนิเมะได้นะเลือดมันแบบหัวไม่มีแล้วเลือดมันพุ่งอะคือแบบ เรทมันสิบแปดใช่ไหมผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าบีดภาคนี้เขาเรทอยู่ที่เท่าไหร่นะแต่มันไม่น่าแบบสิบสามบวกอะน่าจะแบบขึ้นไปอีกเพราะว่าเราเห็นชัดๆเลยอะหัวขาดแล้วเลือดมันยังพุ่งถ้าเกิดเป็นกับ อสูรกายพวกมอนตรง monster มันยังไม่เท่าไหร่แต่นี้คือแบบร่างมนุษย์ ความโหดมันก็จะเพิ่มขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับอ่ะเพื่อนๆถูกใจฉากไหนนะมีฉากไหนประเด็นไหนอยากพูดคุยกัน คอมเมนต์มาบอกกันได้นะเดี๋ยวผมจะเข้าไปพูดคุยด้วยเนาะเราก็จะมาพูดคุยกันทุกๆสัปดาห์แบบนี้นี่แหละนะครับหาเพื่อนคุยครับอ่าเป็นคลิปแบบหาเพื่อนคุยกันเนาะเออดูจบแล้วไม่มีเพื่อนคุยมาคุยกันได้ในคลิปนี้นะสนใจประเด็นไหนพูดคุยกันได้นะครับประมาณนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าเกิดชอบก็ฝากไว้ด้วยนะกดถูกใจกด subscribe ให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ